ได้รับรายงานเป็นคลัสเตอร์น่าจะที่เดียวครับที่กำมะลาไสย ที่อื่นเนี่ยอาจไม่ได้เป็นคลัสเตอร์อาจจะมีไทม์ไลน์พาดผ่านไปบ้างตัวเลขคร่าวๆน่าจะมาสักยี่สิบ ครับแต่ว่าท้ายที่สุดอย่างที่บอกครับ งานศพกุชินารายตอนแรกบอกยี่สิบ วันนี้ก็ห้าสิบ หกสิบ แปดสิบแล้วกำลังรอรายงานอยู่นะครับนะ เมื่อไหร่การสอบสวนโรคโรคอยู่ในพื้นที่นานเนี่ย อันนี้น่าห่วงอันนี้ไม่รู้จะระบาดไปถึงไหนนะครับเราต้องใช้มาตรการเชิงรุกแต่ของกำมะลาไสยเนี่ยน่าจะตรวจเจอเร็วอันนี้น่าจะพอตามตะครุบได้ก็คงจะฝากถึงพี่น้องประชาชนในชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ครับแม้ว่าทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ออกคำสั่งในเรื่องการรวมคนเป็นจำนวนมากเอาไว้อยู่ที่สามร้อยคน นะครับแต่ก็ยังเรียนพี่น้องประชาชนได้รับทราบเสมอว่าสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ยังไม่สงบดีนักการจัดงานบุญ งานกฐินงานบวชงานศพงานขึ้นบ้านใหม่งานแต่งงานอะไรก็ตามที่ประเพณี ถ้าต้องมีการรวมคนคงไม่ได้ห้ามนะครับแต่อยากจะให้เน้นย้ำตามคำสั่งของจังหวัดกาฬสินธุ์ถ้าทำแล้วนะครับสามารถดำเนินการได้นะครับถ้าเรามาร่วมกันทำประเพณีนี้แล้วก็แจกเป็นข้าวกล่องกลับไปรับประทานที่บ้านกันนะครับหรือว่าแยกย้ายไปรับประทานอาหารของบ้านใครบ้านมันน่าจะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดคลัสเตอร์งานบุญได้อีกในอนาคตครับ
ถือไปเองถือไปเอง
เลขสองแล้วก็จะหยิบเอาเอาหลอดแล้วก็ที่
ทีมงานทุกคนจะได้เจอพรด้วยซ้ำพี่จ้าก็ควรจะได้คุณพระคนที่คอย control ได้ให้พี่จ้ามาเรื่อง
อืม
ปลายไปไหนครับนี่ ไอ้ใช่ใช่ลูกลูกเขยเรากำลังมาสอนหลานหลานเขยนกเนาะ
หลานอ่าหลาน ครับครับเขา นี่เขาได้ของบริจาคเยอะนะไม่รู้เหมือนกันคือเขาได้เขาเซ็นสัญญาเรียบร้อยหมดแล้ว ตรงนั้นนะ บินไปแล้ว